พี่ได้พี่คริสคะ
อืม
รู้ไหมคะว่าหนังที่เราจะเอามาฉายวันนี้เนี่ยเป็น Thailand Premiere เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงคะจะพาเราไปดูหนังหรือจะไปดูฟุตบอลแทนคะเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลวะนะ
ไม่รู้จักกับ Thailand Premier League อะ
โอ้พี่นาครับบ้านเราเรียกไทยลีกไทยลีกเรียกแค่นี้พอ
อะไร ผมก็นึกว่าลีกอันดับสูงสุดของแต่ละประเทศเป็น Premier League นั่นเองครับ Premier นั่นนะครับสระเอะ Premier ก็จะแปลว่าที่หนึ่ง
เราไม่ได้พูดถึง Premier เราพูดถึง Premiere
โอ้โห
เออ
น้องเพลงนี่ให้เกียรติภรรยาเรียกเมียว่าพี่ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เมีย
ไม่ใช่นะ
อะไร
Premiere คือหมายถึงว่าเป็นการออกฉายครั้งแรกในฟรีทีวีของฟ้าเมืองไทยทาง
อ่า
Mono ยี่สิบเก้า
โอ้โหนี่ออกเสียงผิดนะฮะชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ Premiere ก็คือที่หนึ่ง
เออ โอ้ย
Premiere ก็คือการเปิดตัวเป็นครั้งแรก
เฮ้ย ออกที่นี่เลยนะ Mono ยี่สิบเก้า เป็นไปไม่ได้นะ impossible
หรือจะ unlikely ไม่น่าจะใช่นะ
out of the question ไม่ต้องมาถามเลยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม no way ไม่มีทางอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ ใช่แล้วค่ะหมายถึง no way คือไม่มีทางเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงชื่อหนังเรานี่เลยค่ะ Spider-Man No Way Home
ชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์กำลังเจอปัญหาหลังคนทั้งโลกรู้แล้วว่าเขานี่แหละคือสไปเดอร์แมนตัวจริงเสียงจริง ซึ่งงานนี้ปีเตอร์ก็เลยไปขอให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์ช่วยใช้พลังลบความทรงจำของผู้คน แต่ด้านเกิดข้อผิดพลาดทำให้ประตู Multiverse เปิดออกจนเกิดเรื่องวุ่นวายครั้งใหญ่ขึ้น โอ้ยงั้นเราไปดูสไปเดอร์แมนกันเลยดีกว่าพวกเรา
โอ
โอ้โห
้
สนุกสนานเลยทีเดียว
แล้วเรามาทำอะไรในห้อง laboratory แบบนี้ล่ะครับ
นะแต่ผมเรียนมาห้องไอ้อย่างเงี้ยมันเรียกว่า laboratory นะ
นั่นมันห้องน้ำในเครื่องบินหรือเปล่า
นั่นมัน lavatory lavatory นี่
อ๋อ
laboratory
อ๋อ
สรุปแล้วห้องแลบภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเหรอคะ
laboratory เอา
laboratory อ้าว
เอางี้เจอคนละครึ่งทางคำเดียวพอ
อ่ะอะไรไง คืออะไร
lab
อืมกรณีภาษาอังกฤษบางทีมันก็จะมีสายอังกฤษก็คือ laboratory ใช่ไหมถ้าอเมริกาก็เป็น laboratory
laboratory
แต่มาห้องแลบนี่คะหนูชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูชอบเรียนสาย
อื
อ๋อเรียนวิชาป้ายนะการทำมาแล้วซ้ายผ่านตลอดอะไรเงี้ย
ม พี่เต้ครับพี่เต้ฟังดีๆครับน้องก็ไม่ได้พูดไซนั่นนั่นนั่นก็พูดไซก็คือชอบเรียนและถอนหายใจครับผม
อ่า อ๋อนี่ไง
<sighs> ไซนั่นเองครับ
นั่นมันถอนหายใจอาจจะหมายถึงว่าไอ้เม็ดที่มันอยู่ตามทะเลหรือเปล่าลูกใช่ไหมหรือหมายถึง
วิทยาศาสตร์นี่คะ
นั่น
อ๋อ
ต้องออกว่า science ลูก science
อ่านะครับ science นะครับแล้วก็ scientist นั่นเองนะครับแล้ว scientist ทั้งหมดนี้นะครับ doing an experiment ก็คือทำการทดลองอยู่นั่นเอง
ถูกต้องเลยนะครับ เพื่อที่จะหา
อืม
solution ที่เหมาะสม
อ่าน่าจะเป็นทางออกดีกว่านะฮะ
เออไม่ไม่ไม่
solution
solution คือคือเป็นสารสารละลายนะเขากำลังผสมสารกันอยู่ แต่ที่แน่ๆนะความวุ่นวายโกลาหลทั้งหมดเนี่ยหรือเรียกว่า mayhem ทั้งหมดนี่นะครับ ส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อยเนี่ยเกิดจากไอ้หมอแปลกครับเขาเนี่ยคือเป็นต้นเรื่องส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดทั้งทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยนะฮะนางเอกของเรื่องเนี่ยก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่นะปัญหาอยู่ที่คุณความมีอย่างนี้ครับ
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please.
You know, all of this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please. Please. เฮียเฮียรู้ไหม
ว่า
All of this is kind of your mess นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ทำผิดพลาดมาเลย
คล้ายนะคือน่า
อ่านะครับ
ประมาณนะ
ก็คือค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นความผิดของพี่ เพราะ kind of ก็แปลว่าประเภทก็ได้ หรือจะแปลว่าค่อนข้างก็ได้นั่นเองเนี่ยนะครับ mess ก็คืออะไรเป็นสิ่งที่คุณทำให้มันเละเทะผิดพลาดผิดเพี้ยน I know a couple of magic words myself starting with the word please หนูก็รู้จักคำที่เป็นคำวิเศษนะคะ สัก สอง สาม สี่คำเนี่ยนะคะ ที่พี่ก็เอาไปใช้ได้ ที่จริงแล้วเราเริ่มต้นด้วยคำว่า please นั่นเองครับอ่าและแน่นอนครับสิ่งที่ผมชอบมากคือลูกพี่ก็นะเขาเรียกว่าฟังแล้วก็เคารพเด็กเหมือนกันนะครับ ก็บอกอ่าพูดก็ได้ please นั่นเองครับแต่อยากจะบอกนะครับว่า four magic words นะครับคุณผู้ชมก็คือ please thank you sorry และ excuse me ใช้สี่คำนี้เยอะๆ คนต่างชาติจะรักเรามากขึ้นทันทีครับ
Hello sorry excuse me please thank you เดินไปทักคนเงี้ย
Hey you hey you ไม่ได้นะครับ excuse me thank you please อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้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 
จะดีกว่านั่นเองครับผม
ได้ ครับผมและถ้าอยากจะหาภาษาอังกฤษดีๆ เรียนรู้สนุกสนุกมันๆ ติดตามเรา สาม คนได้นะครับ กับรายการ
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนกับคนไหนเหรอคะ
อ๋อน่าจะเป็นคนคนคนนี้
อ๋อ
เออ เออแฟนคนนี้ก็เป็นแฟนคนนี้ก็ได้นะครับ
ได้ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นนะไอ้ภาคนี้มันจบยังไงนะ
อ่านะครับผมนั่นนะครับ ภาคนี้แหละครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
อ่า นะ spoil อะ
อะไรอ่ะ
spoil อะ
อ๋อ ผมรู้แล้วว่าพี่เต้ต้องการจะพูดอะไร
เออ ฮะ
คือเรื่องนี้นะครับ มันจบที่เขาจำ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า
โมโน ยี่สิบเก้าดอทคอม
ดอทคอม